เนสาสภา ยันตินะสันติสันโต สันโตนะเตเยนะวทันติธัมมัง ราคัญจะโทสัญจะปหายะโมหัง ธัมมังวทันตาจะภวันติสันโต ที่ใดไม่มีสัตบุรุษ ที่นั้นไม่ชื่อว่าสภา คนเหล่าใดไม่กล่าวธรรม คนเหล่านั้นไม่ชื่อว่าสัตบุรุษ สัตบุรุษละราคะโทสะโมหะกล่าวธรรมอยู่ ที่ใดว่างร้างไร้สัตบุรุษ ผู้พิสุทธิ์กล่าวธรรมอันล้ำค่า ที่นั้นมองไม่เห็นเป็นสภา จะเสาะหาสาระใดย่อมไม่มี สัตบุรุษกล่าวธรรมชี้นำถูก เพียรเพาะปลูกสรรสร้างทางสุขี ละความโลภโกรธหลงคงความดี ตามวิถีแห่งปราชญ์องอาจจริง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ศึกษาพระไตรปิฎกพร้อมอรรถกถาประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โขมทุสสูตร จากสังยุตตนิกายสคาทวรรค ความว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิคมชื่อโขมทุสะของเจ้าสักยะในแคว้นสักกะ ครั้งนั้นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังโขมทุสะนิคม สมัยนั้น พราหมณ์และคฤหบดีชาวโขมทุสะนิคม ประชุมกันอยู่ในสภาด้วยกรณียกิจบางอย่าง และฝนกำลังตกอยู่ประปราย ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปอย่างสภานั้น พราหมณ์และคฤหบดีชาวโขมทุสนิคม ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแต่ไกล ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้ว่า คนพวกไหนชื่อว่าสมณะโล้น และคนพวกไหนรู้จักธรรมของสภา ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับพราหมณ์และคหบดีชาวโขมทุสานิคม ด้วยพระคาถาว่า ในที่ใดไม่มีคนสงบ ที่นั้นไม่ชื่อว่าสภา คนเหล่าใดไม่กล่าวธรรม คนเหล่านั้นไม่ชื่อว่าคนสงบ คนละราคะโทสะโมหะแล้วกล่าวธรรมอยู่ คนเหล่านั้นชื่อว่าคนสงบ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว พราหมณ์และคหบดีชาวโขมทุสนิคม ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ท่านพระโคดมผู้เจริญ พระภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะแจ่มแจ้งชัดเจนนัก ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย เหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืดด้วยหวังว่า คนมีจักษุจักเห็นรูปฉะนั้น ผู้ข้าพระองค์ขอถึงท่านพระโคดมผู้เจริญ กับพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำผู้ข้าพเจ้าว่า เป็นอุบาสกถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อรรถกถาโขมทุสสูตร บทว่าโขมทุสสันนางนามะ ได้แก่นิคมที่ได้ชื่ออย่างนี้ เพราะมีผ้าไหมมาก คำว่าโขมะเป็นชื่อของไหม บทว่าสภายังได้แก่ในศาลา บทว่าหุสายติ ความว่า หลังหยาดน้ำคือตก ได้ยินว่าพระศาสดามีพระประสงค์จะเสด็จเข้าสู่สภานั้นด้วยดำริว่า เมื่อเราเข้าไปด้วยอาการอย่างนี้จะไม่มีความสะดวก เพราะเหตุนั้น เราอาศัยเหตุอย่างหนึ่งแล้วจะเข้าไป ดังนี้แล้ว ทรงบันดาลให้เกิดฝนตกด้วยการอธิษฐาน บทว่าสภาธัมมัง ความว่า ได้ยินว่าการไม่ทำชนผู้นั่งอย่างสบายให้ลุกขึ้นแล้วเข้าไปข้างหนึ่ง และการไม่ทำมหาชนให้เข้าไปตรงๆทีเดียว ชื่อว่าสภาธรรมของพราหมณ์และคหบดีเหล่านั้น ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จตรงไปเลยทีเดียว เพราะเหตุนั้น พราหมณ์และคหบดีเหล่านั้นจึงโกรธ กล่าวเย้ยหยันพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ชนเหล่าไหนเล่าเป็นสมณะโล้น และชนเหล่าไหนเล่ารู้จักสภาธรรม บทว่าสันโตได้แก่บัณฑิตหรือสัตบุรุษ บทว่าปหายะความว่า ชนที่ละราคะเป็นต้นเหล่านั้น กล่าวธรรมเพื่อกำจัดราคะเป็นต้น ชื่อว่าสัตบุรุษ จบโขมทุสสูตรพร้อมอรรถกถาด้วยประการฉนี้แล